แล้วก็ฝากนิดนึงฮะ ใครที่อยากสุ่มกิจกรรม Extreme นะ แล้วอยากให้ผมยืม ไอ ดี เอามารีวิวนะครับ สิ่งที่คุณจะได้คือคุณจะได้เติมคูปองในราคาต้นทุนนะ ตอนนี้ผมยังหา ไอ ดี ที่ยืมไม่ได้นะครับ แล้วก็ผมหลังจากสุ่มได้เนี่ย หลังจากสุ่ม Extreme เนี่ย แล้วผมเอา ไอ ดี คืนเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ หนึ่งร้อย บาทในการเป็นค่ายืมนะครับ โอเค สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For นะครับ ช่องที่สุ่มสกิน ROV เร็วที่สุดในประเทศไทยโลกล่านี้แล้ว โอ้โห ก่อนจะมีกิจกรรมดูดตัง Extreme นะฮะ เราต้องมาเจอกับกล่องจัดเต็ม Golden นะฮะ คือ เจ็ด คูปองนะ คลิกไปเลยนะ กิจกรรมนี้จะอยู่ประมาณ หนึ่ง อาทิตย์นะครับ คือวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะครับ จบคือวันที่ สี่ ธันวานะ ก่อนวันพ่อ หนึ่ง วันนะครับ การันตีสกินเลือกได้ใน ห้าสิบ กล่องนะครับ แล้วก็มีแพ็กเกจขาย ห้าสิบ กล่อง สามร้อย สรุปสั้นๆเลยทุกคน สามร้อย คูปองเนี่ย คุณจะได้สกินแน่นอน หนึ่ง ตัว ไม่อ้อยก็คิวเลนนะครับ แบบเลือกนะครับ โอเค ก่อนไปรับชมทุกคนฝากร้านเติมเกม Gor Or For นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันหน่อยนะครับ กระทืบไลค์ไปหน่อยนะ นิ้วเล็กๆเนี่ยกด sub ไป ใครยังไม่ sub นะ เพราะว่าผมดูหลังบ้านนะ มีคนดูเยอะมากที่ยังไม่ sub นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมแบบเจ็บมาให้ดูหน่อยนะครับ แล้วก็กำไรจากร้านเติมเกมเนี่ยไม่ได้กำไรกำไรอะไรเยอะจริงๆนะ เพราะว่าผมลองไปคำนวณไอ้เกมแบบจำนวนเงินที่ผมเติมไปเนี่ย ตั้งแต่แบบผมเปิดร้านเนี่ย ผมเติมไปเอง หมื่นสี่พัน นะครับ กำไร สองหมื่นแปดพัน นะ เออ เหลือถึงตัวเท่าไหร่ไม่รู้ แล้วก็ปีนี้ยังไม่ได้จดพวกนิติบุคคลนะครับ เพราะฉะนั้นต้องผมต้องโดนภาษีรวมกับรายได้ของผม ซึ่งแทบจะไม่เหลืออะไรนะครับ ยังไงก็ฝากไปอุดหนุนกันได้นะครับ โอเค ไป เดี๋ยวจะสุ่มให้ดูกันเลยนะครับ วันนี้มันจะเป็นแพ็คอย่างนี้ทุกคน ห้าสิบ กล่อง ซื้อไปเลย จบๆนะครับ จริงๆแอบไปดูกิจกรรมมาแล้วแหละนิดนึงนะครับ โอเค ไป เดี๋ยวเราจะไปเปิดนะครับ เดี๋ยวไปดู rate ก่อนทุกคน โอเค เปิดเพื่อรับ ห้าสิบ กล่อง ไป อ่ะ เราจะมาดู rate กันนะครับ นั่นคือเปิดลุ้นตาอัญเชิญ Golden นะ ก็คือเลือกอ้อยกับคิวเลนนะครับ แล้วก็มันจะมี rate บอกว่าได้ตราอัญเชิญเนี่ย ศูนย์จุดสองศูนย์ นะ โอ้โห แล้วก็ได้ส่วนประกอบสกินอะไรต่างๆนานานะ โอเค ผมว่าได้ส่วนประกอบสกินสักสามอันเนี่ย ผมก็ happy แล้วนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปเปิดทีละ อ่า สิบ กล่องนะครับ โอเค นอกจากได้ของได้สกินแล้วเนี่ย มันยังได้ของแถมตกแต่งต่างๆนานานะ ไปเลยครับ สิบ กล่องแรก let's go กันเลย ไป รับพลังแล้วก็ ยังไง โอ้โห เพชรแดง รัวเกินเพื่อน ไป สิบ กล่องที่สองนะครับ ไม่มีแบบตาอัญเชิญให้ฉันหรอ มันถ้าตาม rate เนี่ย มันควรจะออกนะครับ เพราะมัน หกเปอร์เซ็นต์ นะ ควรจะได้ตราอัญเชิญมาสักหนึ่งอัน อุ้ย ตาย ตายแล้ว อ๋อ คุณยังไม่มี skin อ๋อ มัน random เป็นไอ้นี่เลยทุกคน ชิ้นส่วน แหม ตกใจนึกว่าได้คิวเลน โอ้โห ใจหายไปอยู่ที่ตะตุ่มนะฮะ โอเค อ่ะ ก็เป็นอย่างที่เราคาดนะ โอ้โห อยู่ๆ ชิ้นส่วนเด้งเข้าตัวไม่ให้เลือกสีเลยทีเดียวเหี่ยวนะฮะ โอ้โห ยังไง อันที่สามครับ โอ้ นี่คือชิ้นส่วน
หนีไปซะ
อันนี้คือชิ้นส่วน
อย่าให้ฉันจับได้ละ
โอเค คุณได้ชิ้นส่วนใหม่ ได้ชิ้นส่วนมาสองอันแล้วนะจ๊ะ เออ happy ฮะ ลามนะ สีมะนาวนะ ไป ตกใจหมดเลย นึกว่าได้ skin บ้าบอคอหอยพอกนะครับ แล้วก็ยังไง เพชรแดงล้วนครับ เฮ้ย อ๋อ แปลว่าได้ชิ้นส่วนซ้ำหรอ หรือได้อะไรอ่ะ ทำไมมันได้ห้า ห้าเพชรวะ แปลกๆนะกาลีน่า ทำไมคุณไม่เอาแบบเลือกให้ฉันน่ะ โอ้ มี มีเหลี่ยมนะเดี๋ยวนี้นะ โบ๊ะเข้าไปครับ ชิ้นสุดท้าย เอาละ เอาละ ได้ชิ้นส่วนใหม่อีกแล้ว โอเค เพราะฉะนั้นจบกิจนะครับ
ฉันจะบดขยี้ไม่ให้เหลือซากเลย
อุ้ย อุ้ย ชิ้นส่วนสี่อัน อันนี้เป็นเกรฟนะฮะ เป็นสีม่วงนะ โอ้โห จัดเต็มมากๆครับ แล้วก็ได้ตา skin มาเรียบร้อยนะครับ โอเค ทุกคน อ่ะ เดี๋ยวผมไปให้ดูชิ้นส่วนนะครับ ว่าผมได้อะไรมาบ้างนะ อ่ะ มาดูที่ชิ้นส่วนอ้อยนะครับ ไป ดูกันเลยนี่ ผมได้มาสองสีนะครับ ยังขาดสีส้มนะ ก็ไม่เป็นไรทุกคน ได้สองสีผมก็ happy นะครับ ต่อไปเป็นชิ้นส่วนของคิวเลนนะ นี่ได้มาสองสีเหมือนกัน ยังขาดสีเขียวนะจ๊ะ ก็โอเค ประมาณนี้ทุกคน อ๋อ มันมี มันมีแบบของแต่ง ไอ้นี่เดี๋ยวมีดเมิด มันมาจากตอนไหนวะเนี่ย ทำไมผมไม่เห็นเลยวะ เฮ้ย ผมยังไม่มีนะเนี่ย ถ้าแบบชุดแต่งอันเนี้ย โอเค อ่ะ เดี๋ยวรอสุ่มไว้รอบหน้านะครับ แล้วก็ตราอัญเชิญ skin นะ ก็ยังไม่มีทั้งสองตัว แล้วก็ไม่มีอะไรเลือกคัมภีร์ขั้นสูงนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเปิด ผมจำได้ว่ามันมีตราอัญเชิญ skin อันหนึ่งที่ผมควรจะต้องเปิดเนี่ย เวลาผมเก็บเป็นตรานะครับ เนี่ย ถ้าเกิดว่าผมมีมาหลอดเนี่ย ผมก็เปิดเอาอีกอันหนึ่งได้ชิวๆเลยนะทุกคน อ่ะ ก็ใครอยากเก็บเทคนิคนี้ไปใช้ได้ก็โอเคนะฮะ
เจ้าคิดว่าข้าเป็นใครงั้นหรือ
ไม่ต้องรีบใช้ skin ทุกคน มันได้อยู่แล้ว มันอยู่ในตราเนี่ย มีสภาพคล่องเยอะกว่าแน่นอนนะ โอเค หมดแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็ฝากนิดนึงฮะ ใครที่อยากสุ่มกิจกรรม Extreme นะ แล้วอยากให้ผมยืม ไอ ดี เอามารีวิวนะครับ สิ่งที่คุณจะได้คือคุณจะได้เติมคูปองในราคาต้นทุนนะ ตอนนี้ผมยังหา ไอ ดี ที่ยืมไม่ได้นะครับ แล้วก็ผมหลังจากสุ่มได้เนี่ย หลังจากสุ่ม Extreme เนี่ย แล้วผมเอา ไอ ดี คืนเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ หนึ่งร้อย บาทในการเป็นค่ายืมนะครับ โอเค แต่ถ้าไม่มีใครให้ยืมไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวผมจะสุ่ม ไอ ดี นี้เองนะครับ โอเค ยังไงก็ ติดตามกันไปทุกคลิปนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คนเสื้อขาดนี้ด้วยฮะ ตอนแรกนึกว่าไม่มีคลิปอะไรทำแล้วนะ ก็เคลียร์บัญชงบัญชีฮะ โอเค วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย